พ่อมาดูเลยกูเชื่อว่าจนใช่ลำประมาณนี้นะ เฮ้ยร้อย มันร้องนี่ ร้องปลื้มรถตุ๊กตุ๊กอยู่แล้ว แปลกเป็นกูแหละ ไปไตไปไหนก็ไปไปเลยไป วิก็นาวชี้นะไปก็ได้ พี่ว่าง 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 ว่างไหน จึงงังแหละ พ่อไปนะพี่ว่างนะ แล้วก็ไปก็คอยว่าไรอยู่ พี่ว่างแม่ไม่รู้ผม ไปตา ก็เบียร์จำจิ๊บดิ นะพี่ว่างนะ ได้กูมาใจดำไหม แต่เบียร์กูอยู่แค่บ้านโล มึงเอามา20แล้วกูได้มันลดไปเอา30หน่วยต่อเดียว นะ ได้ เออ กูชี้ตังค์อีชิบดูชี้ กูชี้ตังค์อีชิบดิ กูชี้ ตังค์อีชิบดิไอ้ไรดีโลก ตังค์อีชิบดิเขายีไกไปเลยอย่างมัวอยู่ เขาไป20 บาทแต่ก็ไปไอ้ปอนอย่ามายุ่งนะว่าไป พี่ว่างเนี่ยตังวีชิบ ตอนเดียวพี่ว่างไปเอาชามชิบงูหมาผมนะเออ เนี่ยเจ๊นะเออมึงคราวแต่เดี๋ยวใจกูมาแล้ว ปนแล้วแลเปรตนู้ไม่ลบแล้ว ไอ้เด็กบูเปื่อนเอาเบียร์จะได้บูเออ นะ แกก็ว่าแล้วอย่างหัวเปื่อนเอาเบียร์จะแล้วอย่างหัวไอ้บูมาอย่าเบียร์ผมเบียร์ชี้นู้ อู้ชี้นู้นไอ้บูอ้าว ใจปนนั่นน่ะ ผิดที่ฉัน ไม่ดูตามาตาเรือ กวาดเอาแกงเนื้อ ตีหนึ่งเหลือพอดี ในกุฏหลวงพี่ ไม่มีใคร เอ้าเหตุนางฟ้าเธอมากับบัวพลิด
ไปตรงเตีย
อ๋อ ไปตรง
ไปไม่ตกแล้ว
เนี่ยจนอยู่วัดน้อย
วัดวัดกริม รถเครื่องยังไม่ไปตรงที่
ไอ้เมือง เอารถเครื่องไปตรงพอล่วงที่แกรับวัด ไม่เอาไม่เอาตุกปลาไม่เอาให้300ก็ไม่เอากู ตุกปลาไม่คุ้มเลยวอนข้าวกันหล่อปลดกันนี่ไตที่นี่หรอก ลูก
ไม่ค่อยคิดที่ช่วยเลือปลาแล้ว เดินเองก็ได้เราตำเริมลามาแล้วเดินตำเริม ไปตั้งน้อยอันนี้วัดกัน ไม่พบ ไม่ลมโยนในลาวดิ ไอ้ยา อ๋อ เนี่ยตาแล้ว สำนักสงฆ์บุญรื่นฤดี โอ้ ดีไม่เข้าไปจาดเปรี้ยงแล้ว เดินตามยาวดอน จูงว่าจนคนกับวัว แม่ชีคงไม่รู้ตัว ว่าพระเลี้ยงวัวใจหวั่นไหว เมื่อเจอกับแม่ชี รู้สึกบัดสีเจ็บขี้ทันใด